New Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ไมล์แค่ เก้าหมื่น เข้ามาใหม่ได้ปี ยี่สิบ ครับ ได้สีขาวมุกครับ สวยกริปพร้อมใช้แบบนี้ ใครสนใจ Altis สักคันนะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตร คันนี้ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ได้เป็นสีดำทั้งหมด แอร์หลังมีสวยน่าใช้นะครับ แบบประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตรไฮบริดเข้ามาแล้วสีขาวมุกแบบนี้ ใครสนใจผมรีวิวให้ละเอียด ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถ Altis มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ มีทุกโฉมนะครับ ตั้งแต่ปีขอเป็น สิบเจ็ด ขึ้นไปแล้วกันนะครับ มีทุกโฉมนะอ่าหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ราคาดีด้วย และที่สำคัญนะครับ เป็นรถหน่วยงาน มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายช่วงนี้ครับ Altis ไฮบริดทยอยเข้ามานะครับ เดือนที่ผ่านมาเข้ามา สาม คัน ติดจองไปหมดแล้วนะ ขายไปหมดแล้วนะครับ มีรอรับ หนึ่ง คัน ไอ้สีเทาดำไมล์แสนห้าเนี่ยนะครับ ปี ยี่สิบ แต่ไปแล้วนะนะครับ แล้วก็มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันคือคันนี้ครับ สีขาวมุก ใครสนใจไฮบริดนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ครับ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโล ไมล์หลักหมื่น บอกเลยว่าคันนี้สวยกริปนะนะครับ สวยกริปนะ ได้ยางเอ่อ Bridgestone ด้วยนะ ใครสนใจไฮบริดครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตร แนะนำคันนี้เลย และที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ คันนี้นะครับ มันรับประกันแบตเตอรี่อ่ะ สิบ ปีนะครับ ตอนออกป้ายแดงเนาะ ตอนนี้ใช้มา สี่ ปีแล้ว ดังนั้นยังรับประกันจากศูนย์บริการโตโยต้านะครับ อีก หก ปีนะครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตร ขับยาวๆ คุ้มนะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย จบ ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ เป๊กครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะ ติดต่อหาผมที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ ถ้าเป็นเรื่อง Altis นะครับ ไว้ใจผม เดี๋ยวผมแนะนำให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดนะครับ ได้ดีกว่าใครแน่นอน สนใจเรื่อง Altis ทักมาได้เลย มาครับ มาเริ่มรีวิวกันคันนี้ แต่ก่อนรีวิวให้ฟังดอกเบี้ยก่อน ดอกเบี้ยตอนนี้นะ ลูกค้าเครดิตดีครับ ผมผมเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เอง สี่ ปี ห้า ปี สองจุดห้าเก้า ครับ หก ปี อยู่ที่ สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปีครับ ยาวๆ เบาๆ ผ่อนอยู่ดอกเบี้ย สี่จุดสี่เก้า ครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะ เจ็ด ปีคันนี้ มาเริ่มต้นรีวิวครับ ข้างหน้า โคมไฟนะสำหรับ Hybrid Entry คันนี้ ได้โคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟ Daylight ในตัว แล้วมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้าสวยๆ โครเมียม สอง เส้น แล้วมีโลโก้นะครับ สัญลักษณ์สีฟ้าๆ เป็นไฮบริดแบบนี้นะครับ ด้านหน้ากันชนหน้าสีดำตัดกับขาวแบบนี้ผมว่าสวยนะนะครับ สีขาวมุกนะ ต้องบอกงี้ครับ สำหรับ Altis นะถ้าเป็นโฉมตั้งแต่โฉมที่แล้วอ่ะปีประมาณสิบเจ็ดขึ้นอ่ะถ้า หนึ่งจุดหก จะเป็นสีขาว Super White ครับถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้คันนี้คุณได้สีขาวมุกนะโคมไฟสวยๆใสๆเงาๆนะครับสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยได้สีขาวมุกนะสีเดิมๆแบบนี้นะครับกระจกหน้าของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้าครับไม่เคยมีรอยเปลี่ยนแกะนะครับหรือแตกร้าวมานะด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับล้อแม็กสิบหกนิ้วนะสีโครเมียมนะสีอลลอยขออภัยนะครับแล้วก็ ดิสเบรกมีให้แล้วทั้งสี่ล้อครับยางนะ Bridgestone นะครับ Turanza นะผมบอกเลยว่าใช้งานต่อยาวๆนะได้ยางปียี่สิบสามนะครับใช้งานต่อยาวๆดอกยางเหลือเยอะโลโก้ไฮบริดอยู่อยู่ครบครับแล้วก็ด้านข้างกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวครับ นี่สันเลี่ยมคมสวยๆผมบอกเลยคันนี้สวยซื้อได้นะใครสนใจนะ Altis ไฮบริดครับประหยัดน้ำมันยี่สิบห้าโลลิตรนะครับเป็นระบบไฮบริดของ Toyota เนี่ยต้องบอกเลยว่าเออมันมันมีมาเป็นสิบปีแล้วอะครับทั้งอู่นอกนะทั้งศูนย์นะครับผมบอกเลยว่าซ่อมเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วด้วยนะอ่าใครสนใจไฮบริดครับประหยัดน้ำมันนะเราได้เป็นเก๋งที่มันเป็นแบรนด์ Toyota ครับมันมันมันเน้นถูกอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่ามันเน้นถูกแล้วมันทนนะครับแค่คุณไม่ลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแค่คุณสลับล้อทุกหมื่นโลนะครับเวลาไปสลับล้อเขาจะเช็คพวกผ้าเบรกอะไรให้อยู่แล้วนะครับก็แค่นี้นะครับก็เหลือๆแล้วสำหรับแบรนด์โตโยต้าครับด้านหลังไฟท้ายนะครับเป็นแบบ light guiding นะเป็น แอล อี ดี เข้มๆหนาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ texture เป็นโครเมียมนะลากยาวนะครับซ้ายไปขวาสัญลักษณ์ไฮบริดอยู่ครบๆครับและด้านล่างครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดใครอยากได้นะครับรถประหยัดน้ำมันนะมาไฮบริดของ Toyota นะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นผู้ใช้งานจริงนะครับผมเป็นผู้ใช้งานจริงนะครับที่บ้านผมนะครับแม่ผมใช้รถของ Toyota นี่แหละเป็นไฮบริดนะซื้อปีหนึ่งสี่ครับก็ใช้มาสิบปีพอดีนะแบตเตอรี่เปลี่ยนไปตอนปีที่ เกือบเกือบแปดอะเจ็ดปีกว่าๆนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เสียครับ มันไอที่เรือนไมล์มันขึ้นเลยว่าให้เข้าศูนย์ แล้วก็เรารู้แล้วว่าแบตมันเสียเพราะว่า มันเป็นเครื่องยนต์ทำงานล้วนๆเลยอ่ะมันมันไม่มีเสียงแบตทำงานนะครับแบตทำงานมันจะเงียบอ่ะเวลาขับมันจะเงียบถ้าแบตมันทำงานอยู่นะครับดังนั้นเราก็รู้แหละว่าแบตมันเสียแต่เราไปเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับเฮ้ยเขาเปลี่ยนให้อ่ะครับฟรีเขาคิดค่าแรงพันหนึ่งอ่ะค่าเปลี่ยนพันกว่าบาทแล้วก็เปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลยนะนะใช้งานไปเจ็ดปีกว่าๆก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับใช้มาสิบปีแล้วแม่ผมใช้เองนะสำหรับตัวระบบไฮบริดเครื่องพันแปดนี่แหละของ Toyota ครับที่แม่ผมใช้คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันนะครับเขาใช้ประทับใจวิ่งมา สองแสนโลแล้วแม่ผมตรงนี้ครับด้านข้างซีลซิลิโคนเรียบๆแบบนี้รูระบายอากาศนะครับตัวตรงนี้ครับสปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆครับนี่ไฟท้ายของเดิมไทโคอิโตะครับด้านบนนะครับซีลเรียบๆแบบนี้สีข้างในด้านๆนะฮะรูระบายอากาศไม่มีรอยเคาะเคาะโป๊ทำใหม่ข้างนอกเงาเงาข้างในด้านๆแบบนี้ฝากระโปรงไม่เคยโดนกระแทกไม่เคยทำสีมาอย่างแน่นอนอ่ะด้านหลังตรงนี้ครับไฟท้ายไทโคอิโตะนะครับสวยน่าใช้ครับนี่นะข้างหลังก็กระจกเดิมนะครับสปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วมีลูกค้าครับบ้านเป็นอู่ซ่อมรถมาซื้ออัลติสเทาดำผมไปชมเนี่ยปียี่สิบถ้าใครเห็นเนาะไมล์ประมาณเท่าไหร่แปดหมื่นน่ะนะครับคันนั้นน่ะที่ราคา ห้าหนึ่งศูนย์เปล่านะครับไมล์แปดหมื่นนะปียี่สิบลูกค้าบ้านเป็นอู่ซ่อมรถมาซื้อรถกับเพชรยนต์นะดังนั้นคุณสบายใจได้นะครับใครอยากรู้ว่าคันไหนมาทักมา add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะลูกค้าสัมภาษณ์ให้ด้วยนะสัมภาษณ์ดีมากด้วยเดี๋ยวส่งให้ดูครับนี่ด้านในครับ โฉมเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเวลาเขาเก็บงานอ่ะ เขาเก็บดีมากนะสำหรับไอ้พวกเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์สำรองเนี่ยนะเขาเขาเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอะครับนี่แบบนี้ข้างในไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ะนะครับสวยน่าใช้นะครับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ใครสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป๊กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับแล้วก็ผมอะรีวิวมันไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย คันนะสำหรับอัลติสนะครับดังนั้นคันไหนมันผิดปกติเรารู้ผมบอกคุณนะครับผมจะเอาคันที่ดีที่สุดนะ tier หนึ่งนะครับในใจผมเนี่ยสมมติ tier หนึ่งในใจผมเนี่ยมี สามสี่ คันเนี่ยผมจะเสนอ สามสี่ คันนั้นก่อนให้พี่ๆนะครับไม่ได้เสนอคันอันดับล่างๆให้แน่นอนนะซื้อกับผมต้องสบายใจนะครับแล้วก็ ใช้ต่อยาวๆนะครับรถหนึ่งคันนะครับ ไม่ได้ใช้แค่สองเดือนหรือสองปีเราใช้อีกสิบปีนะครับสิบห้าปีเลือกทั้งทีเลือกกับที่ไว้ใจได้เลือกกับคนที่ชำนาญการเลือกกับคนที่ดูรถเป็นนะครับผมก็มีใบ cer นะการดูรถไปเรียนดูรถมาเลยนะครับเพื่อความชำนาญการนะครับและให้คุณลูกค้าของผมได้รถที่ดีที่สุดโดยจัดซื้อผมคัดให้แล้วผมคัดเองให้อีกแล้วเดี๋ยวผมให้ Apple Auction มาคัดให้อีกนะครับอ่ะสามคัดสามต่อเลยดังนั้นซื้อกับผมสบายใจได้ด้าน Altis มือสอง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับอันนี้กุญแจรองรับแบบ Smart Entry นะครับเป็นเซ็นเซอร์ภายในมาดูภายในกันนี่ภายในเป็นสีดำหมดแล้วนะสำหรับตัวไฮบริดครับปียี่สิบเบาะ bucket seat สีดำผิวสัมผัสนุ่มๆแบบนี้นะครับเบาะสภาพดีมากนะปีกเบาะไม่มียวบไม่มีย้วยเลยนะครับมาดูภายในกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆรับชมด้วยมานี่ระบบไฮบริดนะถึงเป็นตัว Entry ก็ตามนะแต่ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาโอเคนะครับฟังก์ชันเขาโอเคไมล์แท้ไมล์เดิม เก้าหมื่นแปดพัน กิโลครับนี่อ่ะตรงนี้นะครับก็มีปุ่มเนาะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงครับอ่ะตรงนี้ก็ปรับโหมดของตัวไฮบริดนะครับฝั่งนี้อ่ะตรงนี้ครับแอร์สามารถปรับเป็นดิจิตอลนะแบบ auto ได้หรือกดแบบ manual ก็ได้วิทยุนะเพลงดังแอร์เย็นเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่ออกับโทรศัพท์นะ Spotify YouTube Music ใช้งานต่อได้เลยตรงนี้โหมดต่างๆใช้งานง่ายครับอ่าไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรต่างๆเนาะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้อ่านี่นะแอร์สามารถปรับเป็น auto ได้ดิจิตอลเป็น auto แล้วนะครับตรงนี้มีระบบโหมด อี วี นะครับอ่า drive mode นะเราปรับได้ตรงนี้นะเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วกุญแจแบบ Smart Entry ครับกดค้างเปิดท้ายได้นะครับแบบนี้อ่ะเผื่อใครสนใจครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่เบาะข้างสะอาดสะอ้านแน่นๆแบบนี้ความปลอดภัยเขามีแอร์แบ็กคู่หน้าครับแล้วก็เสา A ตรงนี้แล้วก็เข่าคนขับด้านหน้าแอร์แบ็กนะมีทั้งหมดอยู่ที่ ห้านะครับแล้วข้างหลังมีอีกสองครับใครสนใจนะครับไฮบริดประหยัดน้ำมันยี่สิบห้าโลลิตรคันนี้ครับครบจบแน่นอนมาดูข้างหลังเบาะโคตรสะอาดเลยอ่ะ <laughs> นี่คุณดูนะรถเข้าใหม่นะแต่สภาพดีมากนะครับแล้วก็มีตรงนี้แอร์หลังมีให้แล้วนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับรองรับคาร์ซีทเด็กให้สองจุดนะครับมาดูข้างในกันมาดูข้างในนี่ข้างหน้านะครับเรามองเข้าไปข้างหน้านะเป็นสีดำหมดและข้างบนพรมสักหลาดไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาตรงนี้นะครับตึงๆตรงนี้ครับแอร์หลังมีให้แบบนี้นะเป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังครับด้านหลังตรงนี้มีแอร์แบ็กซ้ายขวาผมนั่งอยู่ตรงนี้เข่าไม่ติดแน่นอนนะวันนี้วันหยุดนะขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นนะครับด้านบน headroom ก็เหลือเยอะและผิวสัมผัสอ่ะมันเป็น soft touch นะมันเป็นเหมือนเบาะของแคมรี่โฉมโฉมที่แล้วนะแล้วก็โฉมปัจจุบันด้วยเนาะมันจะเป็นผิวสัมผัสที่มันแบบมีรูระบายอากาศมันจะนุ่มขึ้นนะครับแล้วมันได้ความทนด้วยใครสนใจนะครับได้เบาะแบบนี้นี่คุณดูเก้าอี้นั่งหน้าเหมือนพวกเก้าอี้นั่งเล่นเกมอะครับเก้าอี้คอมอะนะครับนั่งสบายนะแล้วก็โอบอุ้มสรีระกระชับนะครับใครสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry แนะนำคันนี้เลยมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมาเช็คละเอียดรอบคันนะเดี๋ยวมาเช็คละเอียดรอบรอบคันกันก่อนไปเช็คละเอียดผมขอเปิดไฟท้ายให้ดูผมชอบมากไฟท้าย Light Guide ของ Altis เนี่ยนี่คุณดูนะครับไฟท้ายเท่ๆนะ เท่ๆนะไม่ได้เป็นแบบเม็ดเดียวอะไรแบบนี้นะแบบ แอล อี ดี เม็ดเดียวใช่ไหมอันนี้เป็นไฟท้ายแบบ Light Guide นะครับเท่ๆแบบนี้เลยมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมารับชมสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะนี่อ่าให้ดูครับด้านข้างหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับเดิมๆบนล่างเลยนะครับเดิมๆบนล่างเลยมาแกะตรงนี้ให้พี่ๆรับชมนะสำหรับด้านข้างนะกระดูกงูนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้ แกะให้ดูเพื่อให้รู้ว่าไม่เคยโดนชนข้างและไม่เคยพลิกคว่ำมานะสปอตเม็ดอาร์คคมๆชัดๆแบบนี้นะเผื่อใครสนใจครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง คันนี้รถสวยซื้อได้ครับได้ไฮบริดรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบครับสปอตเมนอาร์กระดูกงูแบบนี้นะมาเช็คกันข้างบนสีเดิมๆนะสีข้างในเป็นขาวมุกเดิมๆกับข้างนอกแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยทำใหม่นะไม่มีรอยโป๊สีนะสำหรับอัลติสคันนี้ข้างหลังเราเช็คให้แล้วนี่เราเช็คข้างๆอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาเช็คด้านหน้าห้องเครื่องแบบละเอียดกันจะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับซื้อรถทั้งทีนะครับต้องไว้ใจสบายใจได้นะครับความน่าเชื่อถือสำคัญนะรถมือสองนะแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจนะครับรีวิวแกะให้ดูละเอียดอ่ะแบบรถมันแลกรับอะครับ รถมันเข้าใหม่เราก็ให้ดูนะนะครับเราไม่ได้แบบปิดปิดบังอะไรเพราะเรามั่นใจเราคัดเกรด เอ มาให้แล้วนะครับสบายใจได้นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับตามมาตรฐานเพชรยนต์สะอาดสะอ้านสวยน่าใช้แบบนี้เลยนี่ครับมาดูข้างในกันหัวน็อตนะครับสปอตเม็ดอาร์คด้านข้างคมๆชัดๆนะครับคมๆชัดๆนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับรถผลิตกลางปียี่สิบ ไมล์เก้าหมื่น แผ่นเพลทของเดิมของแท้ สปอตเมนอาร์ข้างนะ ตัว U นะครับปลอมมันยากนะตรงนี้ห้ามปลอมนะครับปลอมมาลุนะครับหลังคงหลังคานะครับไม่มีรอยบุบใดๆนะครับสวยน่าใช้คันนี้เผื่อใครสนใจครับ Altis Hybrid ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตร แนะนำคันนี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ คุณได้ไฮบริดนะ คุณได้เครื่อง พันแปดร้อย คุณได้สีขาวมุกที่ต้องบอกเลยว่านานๆมาทีนะ สำหรับสีขาวมุกเครื่องไอโฉมเนี่ยคันแรกเลยคันเนี้ยนะครับเพราะว่า จี อาร์ เนี่ย จี อาร์ มันเป็นสีดำเนาะที่มันเข้ามาแค่คันเดียวนะครับเอามาดูข้างหน้ากันบ้างห้องเครื่องครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีอ่าใช้ทำทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับอ่าแบบนี้ นี่นะครับก็เป็น Dual วี ที ไอ นั่นแหละที่เราคุ้นกันนะครับใช้ใน Prius ด้วยนะเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับใช้งานทนนะครับแล้วก็อะไหล่บานเบอะนะอะไหล่มือสองอะไหล่ใหม่นะซ่อมซ่อมศูนย์ซ่อมอู่นะสบายๆเลยดูด้านข้างกันคันหม้อน้ำข้างครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไฟหน้าของแท้ของเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับเครื่องยนต์สภาพกริบๆไม่มีรอยเยิ้มนะข้างๆตรงนี้กริบๆไม่มีรอยชนหนักนะครับไม่มีรอยแกะงัดแงะแกะเกาแน่นอนรับประกันครับประวัติแท้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไม่ก็ไม่หัวน็อตเดิมๆครับตาปั๊มอยู่ครบครบซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศต่างๆสติ๊กเกอร์คำเตือนครบครบ ข้างบนนะครับเช็คง่ายๆว่ามันโดนจิ้มหน้ามาไหมดูตรงนี้ นะครับดูตรงนี้ว่ามันมีรอยเคาะไหมมีรอยโป๊ไหมแล้วสีข้างในต้องด้านๆถ้าข้างในเงาแวบเนี่ยฝากระโปรงทำนะอันนี้ข้างในเป็นสีด้านๆเดิมครับซีลซิลิโคนเรียบๆไม่มีรอยหยักหยักหยักอะถ้าหยักหยักคือมันชนมานะครับมันชนมาอันนี้ซีลเดิมจากโรงงานของแท้ของเดิมแน่นอนใครสนใจนะครับ Altis ที่เป็นไฮบริดสักคันให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน สวยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆอัปเดตให้ใหม่นะครับให้รับชมก่อนใครแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ